ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ ตำรวจสอบสวนกลางเผยรหัสผ่านยอดแย่ถูกใจมิจฉาชีพ NordPass เผยสถิติรหัสผ่าน Password ยอดแย่ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ พบว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ยังเป็นรหัสผ่านที่ถูกใช้มากที่สุดในโลก และรวมถึงประเทศไทยด้วย ซึ่งถือว่าเป็นรหัสผ่านที่ไม่ควรนำไปใช้ เพราะเสี่ยงที่จะถูกโจรกรรมข้อมูลได้ รหัสผ่านยอดแย่ของประเทศไทยมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า QWERTY หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด QWERTY หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ Password หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด QWERTY หนึ่ง เครื่องหมายตกใจ ตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี ขอเตือนประชาชนอย่าใช้รหัสเหล่านี้ รวมถึงอย่าใช้ข้อมูลส่วนตัวเช่น เลขโทรศัพท์ วัน เดือน ปีเกิด หรือแม้แต่รหัสที่ตั้งชื่อเป็นรหัสผ่าน เช่น ชื่อตัวเอง ชื่อคนในครอบครัวและทีมฟุตบอล เพื่อป้องกันการโจรกรรมข้อมูล